AI มันดียังไง โดยเฉพาะ ChatGPT ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ของ AI ก็คือถ้าคนที่มีธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจความรู้ธุรกิจที่จับต้องได้ เช่น ขายสินค้าออนไลน์ หรือว่าเปิดร้านค้าอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าแม้แต่จะทำงานเป็นผู้จัดการ หรือแม้กระทั่งเป็นครูนะคะ ChatGPT เนี่ยสามารถช่วยคุณได้ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน มันช่วยคุณได้เกือบทั้งหมดเลยค่ะ แต่วันนี้ครูหน่อยจะมาพูดเรื่องการใช้ ChatGPT ในการทำธุรกิจขายความรู้ของคุณนะคะ เพราะว่าครูหน่อยสอนธุรกิจความรู้ครูหน่อยก็เลยเจาะจงเรื่องนี้โดยเฉพาะ ในการทำธุรกิจความรู้เนี่ย คุณจะต้องเขียนคอร์สใช่ไหมคะ คุณจะต้องเขียนคอร์สเอามาขายคน หรือว่าถ้าคุณอยากจะเป็นโค้ชคุณก็จะต้องวางแผนการ coaching ให้มันดีๆ ก่อนที่จะมาสอนสอนผู้สอนคนนะคะ เพราะฉะนั้น ChatGPT จะช่วยคุณวางแผนเหล่านี้ได้ละเอียดเนียบมาก ไม่ว่าจะเป็นการเขียนคอร์ส ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการที่จะสอนคนเป็น step step ไป มันช่วยคุณได้ทั้งหมดค่ะ แต่เทคนิคก็คือการอยู่ที่ป้อนคำถามให้ให้ถูกเท่านั้นเองค่ะ ไม่ใช่ว่าถามเลื่อนลอยถามสเปะสปะถามแบบง่ายๆ ที่คนส่วนใหญ่เขาถาม Google กันนะคะ ถ้าคุณถามแบบนั้นคุณก็จะได้คำตอบที่แบบว่าแหละหลวมคำตอบที่แบบใครๆก็รู้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้จักป้อนคำถาม ChatGPT เป็นเนี่ย คุณจะไม่เหมือนคู่แข่งค่ะ เพราะว่าคุณจะมีคำตอบในการที่จะมาใช้เขียนคอร์สคุณหรือว่าในการที่จะมาวางแผนการเป็น coaching คนเนี่ย ที่ละเอียดเนียบเด่นไม่เหมือนใคร เพราะฉะนั้น คุณจะต้องรู้วิธีการป้อนคำถาม ChatGPT ให้ลึกไปกว่านี้ให้ถูกต้อง ครูหน่อยจะมีคอร์สออนไลน์สอนการป้อนคำถาม ChatGPT ให้ให้ละเอียดเนียบเพื่อที่คุณจะได้คำตอบที่เจาะจงแล้วก็ชนะคู่แข่ง ในการที่จะมาเขียนคอร์สในการที่จะมาวางแผน coaching ราคาอยู่ที่แค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณรีบจองเอ่อคอร์สตอนนี้นะคะ เพราะว่าราคาจริงอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบจองตอนนี้ราคาจะขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ หรือไม่หรือไม่อาจจะขึ้นสูงไปกว่านี้นะคะ ตามความนิยม เราไม่ได้สอนแค่ ChatGPT อย่างเดียวนะคะ เราสอน AI การใช้ AI ทำรูปทำอะไร การใช้ AI ทำทำตารางทำอะไรแบบหลายอย่างมากเลยค่ะ